แต่มันมี Mindbug กูไม่กล้าลงการ์ดอะดิ
มึงก็ล่อซื้อมันไปก่อนสิมึงมีการ์ดตั้ง4ใบ
มันเก่งทุกตัว กูรับมือมันไม่ได้
หรือกูเล่นแล้วกูไม่คิดเองวะ
เอฟเฟกต์ลงสนามทำลาย creature หนึ่งตัวที่มีพลัง5หรือมากกว่า ไปซะ Sheriff
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน
ตี
สวัสดีครับและนี่คือ STAYGO Boardgame เกมที่เราจะเล่นกันวันนี้ชื่อเกมว่า
เย้
Mindbug King of Tokyo นะครับมันอาจจะฟังดูแปลกๆที่ชื่อมันดูเหมือนบอร์ดเกมที่มีมาอยู่แล้ว2เกมทั้งหมดที่ตรงนี้คนออกแบบเขาคือริชาร์ดกาฟิลซึ่งเขาเป็นคนออกแบบเกม
ริชาร์ด
Magic The Gathering ที่เป็นการ์ดเกม TCG นะครับทีนี้เขาก็ออกแบบบอร์ดเกมชื่อเกมว่า King of Tokyo ก็เป็นเกมมอนสู้กันเขาก็ออกมาอีกกล่องหนึ่งชื่อเกมว่า Mindbug ซึ่งเป็นเกมการ์ดเล่นกัน2คนสุดท้ายเขาก็ออกกล่องนี้มาล่าสุดก็คือการเอาเกมของเขา2เกมอะมา merge กันก็คือ Mindbug X King of Tokyo ชื่อกล่องว่า Mindbug King of Tokyo นะครับตัว Mindbug กับตัว Mindbug King of Tokyo เนี่ยก็แปลไทยแล้วก็จัดจำหน่ายโดยร้าน Mean Book Board Game นะครับผมก็ต้องขอบคุณทาง Mean Book นะครับที่ส่ง
นะครับ
เกมนี้มาให้เราลองเล่นกันนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นเกมนี้กัน ทั้ง2กล่องนี้มันเล่นด้วยกันได้ใช้กติกาเดียวกันแต่ในวันนี้คลิปนี้เราจะโฟกัสที่กล่องนี้กล่องเดียวนะครับมันจะมีการ์ด monster ทั้งหมด32ใบเริ่มเกมสับการ์ดแจกให้ผู้เล่นคนละ10 ใบ
สับกี่ที
สับ50ที อะไรอ่ะ
ไอ้เจ๋งมันทำให้กันนะ
ไอ้เจ๊กมึงทำไพ่เหรอ
แจกคนละ10ใบ
7 8 9 10
เท่าไหร่แล้วอ่ะก็จะมีการ์ดแค่คนละ10ใบอันนี้คือเป็น deck การ์ดที่เหลือวางแยกไว้
แล้วนี่ก็สับอีก
อย่าแอบดูนะตะกี้ตอนซ้อมดูกันยับเลย
ก็นี่อย่าพูดว่าซ้อมดิ
ซ้อม
เรามาก็เล่นเป็นเลย
คนดูไม่รู้
<laughs> คนดูไม่รู้
โอเคเนื่องจากว่ามันเป็น King of Tokyo ไอ้ระบบเนี้ยไม่มีใน Mindbug ภาคก่อนก็คือมันจะเป็นระบบเรียกว่าซื้อการ์ดเป็นตลาดนั่นแหละโดยเราใช้ Energy ซื้อการ์ดเหมือนกับในตัว King of Tokyo ที่เราจะมีการซื้อ perk เพื่อมาอัปเกรดตัวสัตว์ประหลาดของเราแต่อันนี้ก็จะมาในรูปแบบการ์ดเวทที่ใช้ในครั้งนั้นเป็นการใช้เป็นการซื้อครั้งเดียว ก็สับกองการ์ดซื้อแล้วก็วางไว้ตรงกลางเปิด3ใบ แค่นี้ก็พร้อมเริ่มเล่นแล้วเริ่มเกมมาผู้เล่นแต่ละคนจะได้เป็นโทเค็นพลังชีวิตเอาไว้นับเลือดเริ่มต้นมีคนละ3เลือดแล้วก็จะมีการ์ด Mindbug คนละ2ใบแล้วก็จะมีเต๋าก็คือจะเป็นเต๋าดีไซน์เหมือนกับ King of Tokyo เลยมีรูปอุ้งเท้าโจมตีมีเลข1 2 3แล้วก็รูป Energy สายฟ้ากติกาของเกมนี้เริ่มเกมมาจั่วการ์ดคนละ5ใบทีนี้ในแต่ละรอบสิ่งที่ทำได้มีแค่2อย่าง1คือ
ไม่รู้ด้วย
<coughs> summon มอน1ตัวก็คือหยิบ monster 1ตัวจากบนมือในเกมนี้เขาใช้ศัพท์คำว่า creature ลงวางบนสนามอีก action หนึ่งก็คือเอา creature โจมตีลักษณะการโจมตีคือมันจะเป็นการโจมตีใส่ผู้เล่นอีกฝ่ายโดยตรงซึ่งผู้เล่นฝ่ายก็มีสิทธิ์ในการเอา creature ของเขาในการบล็อกการป้องกันพอจบรอบเราก็จะจั่วการ์ดให้ครบ5ใบถ้า deck หมดก็เล่นเท่าที่มี ถ้าในตานั้นๆไม่มีการ์ดให้เรียกแล้วแต่มีมอนบนสนามก็ทำได้แค่โจมตีก็โจมตีอย่างเดียวแต่ถ้าสุดท้ายแล้วไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเรียกมอนก็ไม่ได้การ์ดก็หมดตีก็ตีไม่ได้ก็จะถือว่า auto แพ้เลยเสน่ห์สุดท้ายของเกม Mindbug ก็คือมันจะมีการ์ดที่ชื่อว่า Mindbug การ์ดใบนี้มีไว้เพื่อขโมย creature ที่อีกฝั่งหนึ่งเขาลงมาเช่นสมมติว่าไอ้นนท์ลงมอนมาตัวหนึ่งหยกสามารถพลิกการ์ด Mindbug หนึ่งใบเพื่อ steal มอนตัวนั้นมาได้เลยซึ่งการขโมยนี้พวกเอฟเฟกต์ลงสนามอะไรเงี้ยจะไม่เกิดขึ้นกับนนท์จะมาเกิดขึ้นกับหยกแทนระบบ
เกิดแต่ไม่สามารถใช้ส่วนกันได้
มันจะ chain แบบว่าเอ้ยขโมยกูขโมยมึงกูขโมยมึงเสมอกัน 1-1 ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เสมอกัง 1-1
เพราะฉะนั้นแปลว่าการใช้ Mindbug อาจจะมีผลกับรูปเกมเช่นถ้าสมมติว่ามันเป็นจังหวะสำคัญที่ไอ้นนท์จะลงตัวเนี้ยเพื่อปิดเกมไอ้หยกสามารถ steal เพื่อขัดเกมไอ้นนท์ได้เล่นกัน4คนเราจะเล่นกันอย่างนี้ก็คือเราจะจับคู่กันแล้วก็คนชนะของทั้งสองคู่ไปแข่งกันรอบชิงหาสุดยอดเจ้าแห่ง Mindbug King of Tokyo มาลอยออกหน่อยออกนั่นเหมือนจะล็อกไว้
เอ่อ อะไรอ่ะคืออะไรนี่คือ
มึงสองคนคู่ที่1ก็จะเป็นหยกนนท์คู่2เป็นจูเนอร์ไมล์แล้วก็คู่3ไปดูว่าใครจะชนะจาก2คู่นี้ ให้หยิบการ์ดจากกองที่เหลือเนี่ยคนละใบใครได้พลังเยอะกว่าก็ได้เริ่มก่อนพร้อมแล้วเริ่มครับหยิบไปบนไป1ใบ
อ่า อ่า
แล้วกูหยิบล่างไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ทำไมมึงให้กูหยิบก่อนมึงดูไพ่เหรอไอ้เจ๊กมึงทำไพ่
เจอกู จะทำทำไม
ไอ้นนท์ได้เล่นก่อน
เอามา
รอบของฉันออกมาเลยเซเบอร์รูทแล้วอันนี้ต้องมี 3D ขึ้นนะ
ไม่ต้อง
อ๋อไม่มีหรอโอ้ไม่
วิ่ง
เนี่ยมันยืนตรงนี้เลยมันยืนตรงนี้
เท่เลย
แล้วมีเสียง
มันมีเลข power ขึ้นด้วยเหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลยคุณตัวเลข
ใช้เปล่าใหม่ปะ
อ๋อ อ๋อกูเจอแล้ว
ใช้เปล่ามึงใช้ไมค์บักไหม
ไม่ใช้หรอกไอ้เหี้ยใช้แล้วเมื่อกี้ไม่เก่ง
งั้นจบกูจะทำให้มันเก่งให้ดู
ได้เลยเพื่อนเอลินอย
เฮ้ยไอ้นี่เก่ง
ซื้อการ์ดได้หนึ่งใบ
ฟรี
ขอดูหน่อย ยังไม่ได้ดูด้วยแต่ลงไปแล้ว
ใช้ฟื้นคืนชีพเว้ยเก่งไอ้เหี้ย
โอเคกูเจอละเปิดการ์ดไปบนสุดจากกองการ์ดพลัง
แล้วก็ใช้เลย
ใช้นี้ละกันซุ่มโจมตีทำลาย
ติดแข่งแกล้งกันดิ
จบเดิน
เฮ้ยกูลืมจั่ว
จบดันด้วยเหรอ
จบเดิน
จบดัน เรียกฮาเดสออกมา
ไอ้หน้าคุ้นๆ
เฮ้ย จบเทิร์น
โอเค ไปเลยอโป
เฮ้ยอโปมาแล้วไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่งอย่ามาเป่า
เฮ้ย จบเทิร์น
โอ้ยไม่ไหวแล้วเอาฮาเดสตี
เอาไหม
ไปเอาสองลูก
สองลูกเลย
ใช่
มันต้องออกเลขสักอันนึงอ่ะ
โอ้โหสี่
ตีเก้า
เจ็บเลยมาเจ็บเลย
เอ้ยมึงเจ็บเลยเหรอ
เออ
มึงก็กระสอบทรายได้นิดนึงอยู่เหมือนนะ แล้วเวลาตีกันอ่ะมันต้องต่อยกันจริงวะ
เอาปะล่ะ
เอ้ยเอา
โปตี
เข้ามาเข้ามาไอโป มา
ตีหนึ่งทีจึก
เชี่ยโปมันแข็งแกร่งว่ะ
จบเถิน
ต้องทำอะไรสักอย่างละ
มันไม่ได้ชื่อโปด้วย
มันชื่ออะไรนะ
มันชื่อแพนด้าไข่
ใครอ่ะ
แล้วของใครอ่ะ
คล้ายๆคอบบ้าไข่อะ
กูเรียกแมนทิสออกมา
ทำไรอ่ะ
นักล่า
นักล่าทอยลูกเต๋า
อ๋อ ไอ้ยดูเก่งอ่ะ
เฮ้ยดูเก่งอะนั่นนะ
เอาไหมจ๊ะเสนอขาย
เสนอเท่าไหร่
อันนี้ขาย
หน้าโง่ ลาโง่เกินเลยนะ
ลาโง่คือเกมเนี้ยมันจะมีคำนี้ตลอดว่าเอาไหมมึงจะเอาไหม
เอาไหม
เอาไหม
เพราะทุกครั้งที่ลงอ่ะมันจะเป็นสิทธิ์ของฝั่งนั้นว่าเขาจะใช้การ Mindbug ไหม
มึงอย่ามาหยุดกู
คิดดีๆ
ตอนนี้กูพุ่งเกินมึงอย่ามาหยุดกูดิ
มึงคิดดีๆ
กูปล่อย
มามึงมาเลยกูจั่ว
มึงอย่ามานักล่าแถวนี้
อุ้ย
<coughs>
จีตัวนี้
กูมาแล้วคิงคองไม่เอาดีกว่าเอ้ยเอา
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ลงสนาม
ไอรอน
ออกพ่ายแพ้
แบ็ค
มาแตก
แต่ได้จี้ตาม
มันหูฝ่ายจบเทิร์น
มอนในฝ่าย
ตี
<laughs> มึงจะเอาใคร
เอาอโปมา
ไม่ทำโป
ลูกเดียวลูกเดียว
มึงเอาหมูไม่ต้องหรอกมาตาย
กูได้จี้
กูเอาจี้กูเอาจี้
มึงจะเอาจี มึงโอ้โหอันนี้โกงนะครับอยากได้ก็ได้นะครับ
ไม่ ปี
โอเคตายปีด้วยเหรอจุปีด้วยไอ้เหี้ย
จุปี
กูก็ได้เหมือนกัน
เสียงเอฟเฟกต์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
จุปีเฉยเลยไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้
ทำไมมันเป็นคำนี้วะ
ไอ้เหี้ยมันจุปีเฉยเลยไปเลยครับเอเลี่ยนนอยตีครับ
เฮ้ยกัน
กันด้วยใครดีครับ
ใส่มือทูด
ไปตายไป
ไปมึงด้วย
อะไรอะไรอะไรน้อง
แข็งแกร่งไงก็พลิกไปดิ
พี่แข็ง
ก็พลิกไง
พี่แข็ง
ก็แข่งไป
แข็งแกร่งคือมี2เลือด
เออ
ถ้าโดนไปแล้วฮิตหนึ่งต้องตะแคง
แต่แข็ง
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 กูเอาฮาเดสตีเลย2 เม็ด
ไอ้นี่3 ตี ตอนนั้น
เอาทิ้งว่ะถ้าเป็นลูก
ทิ้ง 1 ใบ
เหี้ย กูเพิ่งมาแท้
ระบบทิ้งการ์ดอ่ะคือถ้าการ์ดมันหมดมันไม่ถือว่าแพ้แต่มันจะไม่มีอะไรเล่นแล้วดังนั้นทุกเอฟเฟกต์ในการโดนทิ้งการ์ดมันค่อนข้างจะเจ็บปวดอยู่ มันเหมือนเราเสียของเล่นไปเลย
ขาเคียงกู
ตี7
ตายดิ
ไม่เอาอย่าไม่เอาตัวนี้เอาตัวนั้น
เอามาสอง
อย่าละวะ
อันนี้คืออะไรเมื่อตาย
ได้
จี้
เอจี มีสั่งตายปะ
เฮ้ยมึงก็ใจร้ายเกิน
โอ้ย โกงซะด้วยโกงซะด้วย
แต่มันมี
แต่มันมี
จ่ายหนึ่ง
เฮ้ยเอาละไอ้เหี้ยใบนี้อีกแล้ว
กลายพันธุ์แบบตุ่ม
ทำอะไรได้อ่ะ
ยิงกูอีกแล้วดิ
ตัว
ใช้การ์ดบนเนี้ย
เปิดการ์ดไปบนสุดจากกองพลังแล้วสามารถซื้อการ์ดไปนั้นได้ฟรีก็คือกาชาเปิดออกมาเป็น
แล้วใช้ ทุบชีวิต
แย่แล้วว่ะ
ของคู่ต่อสู้ขึ้นมือ
มีใบเดียว
ไม่เอาตัวนี้กูมาละ
เฮ้ย
นี่ไง
ใคร
ร็อบ
ทำอะไรได้
ชี้ตัวน่ากลัวตัวน่ากลัว
พ่ายแพ้ทิ้งคู่ต่อสู้ทิ้งสองใบ
กูขอไม้คอนโทรล
ไอ้เหี้ยโอ้ย
เรียกมาใหม่เรียกมาใหม่
เรียกมาใหม่เรียกมาใหม่
อันนี้คือใช้ action Mindbug ก็คือ
ไอเด็กเป็ด
ไอ้นนท์จะเอามอนไปเลยแล้วก็ไอหยกถือว่าโดนขโมย action จะได้ใช้ action เรียกมอนใหม่หรือจะใช้ action ตีอีกครั้งก็ได้
ห่อ
ตื้อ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 
หิวข้าวหรือวะ
เฮ้ยไม่เอานะ ตัวนี้เหรอ
เอาเลยเอาเป้าเอาเป้า
เอาเปล่า
ชื่ออะไรอ่ะ Cosmic Joe ทำให้แพ้ทำลาย creature หนึ่งตัวโอ้
เอาเปล่า
อันนี้ต้องเปิดขายนะ
ประมูล
ไม่เอามา
อ่ะจบ turn นักล่ามันคือเมื่อตีอ่ะจะสามารถเลือกได้ว่าให้ฝั่งนั้นอ่ะเอามอนตัวไหนมาบล็อก
จบเธอ
กูก็นักล่าเหมือนกันกูเอามึงก่อนเลย กูทอยด้วย
เออ
จี้สอง
เอ้ามาแล้วสองจี้เอามามึงไปตายซะแล้วมึงเลือกกูสักตัวหนึ่ง
โกงโกง เอามามึงไปตายซะ
จะได้จบๆอ่ะ
อะไรวะ
จิ้ม
เฮ้ยทำอะไร
เจ็บว่ะตาย
ตายซะ
ตายซะ
ไปยังหน้าทำไม
ไม่เอาดีกว่ากลัวกลัวกลัวมันทิ้งแรงอะแล้วกูจะเหลืออะไรเล่น
เฮ้ย
มันแล้วเด็กมึงหมดแล้ว
เออดิ
กี่วะเนี่ย
นั่นคิดแต่แม่งไม่แวลูกับการโดนทำลายเลยไอ้เหี้ยแม่งโง่มาก
มันดูไม่คุ้มเหรอ
เออดูไม่คุ้มเลย
แต่มันล่างไปตบหลายรอบมันอ่ะ
ก็เออดิ
มันลากไปตบหลังเซเว่นอ่ะ
จริง ไปไหนไป
เฮ้ยงอนที่กูไปเหรอ
แดงไม่คุ้มกูเลย
ตอนนี้กำลังสูสีนะครับ
ปุ้งเลื่อนรถหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอะไร
ลงสนามเลื่อนรถหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยจริง
เฮียนี่ไงโกงมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กูใช้
เด็ก
ไอ้เฮียไม่ใช้
กูเอา
มึงเจ็บแทน
ปุ้งเรื่องมึงลดแทน
เดี๋ยวเกิดเหี้ยอะไรขึ้น
จริงๆแล้วกูลืมไปว่ามันยังไม่ได้ใช้
ไม่ได้คำนวณเรื่องไมบัค
เออแล้วกูต้องลงใหม่ก็
จริงๆมึงไม่ต้องลงใหม่ก็ได้มึงเอาตัวนี้ตีก็ได้ตีไอ้นนท์ไง
กูก็บักดิกูบล็อกอะดิบักเหี้ยอะไรเนี่ย
บังเนี่ย มั่วไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
คำว่า action โดนหลังจากขโมยอ่ะไม่ได้แปลว่าบังคับว่ามึงต้องลงมอนตัวใหม่แต่มันแปลว่ามึงได้ใช้ action ใหม่อีกหนึ่งครั้ง
เออมึงจะตีก็ได้
จะเอามอนไปตีก็ได้
ถ้ากูไม่เรียกมอนมันก็ใช้ไม่ได้วะ
เออ
ไอ้สัส
ไอ้ยี่ไม่เอาตัวนี้
โอ้โหทีก็เฮียเหมือนกัน
คืออะไรอ่ะ
ยิวไม่เลย
มีพิษแล้วก็เมื่อลงสนามได้รับพลังชีวิต1แต้มฮิวแล้วเนาะแล้วก็เมื่อตีได้ทอยเต๋า
ได้ฮิว
ฆ่าตัวตายซะดีไหมนะไอ้เหี้ยให้แม่งทิ้งการ์ดให้หมดมือ
ไม่หมดหรอกไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ยยากว่ะ
อ้าว
ไปเปล่า
ห้า
ตี
รับเลยรับเลย
เอาเลข6
เออรับเลย
เอาใครรับ
รับเลยนี่รับเลือด
รับเลือด
ทำไม
มันไม่อยากทิ้งการ์ดไง ตามมึงไงโยก
เออ
โอ้ โน
จัวการ์ด
ไม่มี
อะไร
มาดูซิว่าไพ่ตายที่หยกเก็บไว้มันคืออะไร
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยคอมโบกูไปแล้ว นี่ก็มาไม่ดูสถานการณ์ อ๋อไอ้เหี้ยไร้สาระทุกอันเลยมันห่อเหี่ยวใจนี่
มันห่อเอ้ยทำอะไรนั่น
อืม
กูใช้ไมบัค
ไม่มีแล้วมึง
ไม่มีไม่มี
โอ้ย
ไม่สามารถถูกป้องกันที่มีพลัง6หรือมากกว่าได้
ก็คือ
ตัวใหญ่ห้ามบล็อก
ตัวนี้บอกไม่ได้
แต่5ได้
ทำแล้ว ไม่มีอะไรเล่นแล้วโอ้โห
ถ้ากูเรียกมอนแต่มันหยิบไปกูต้องไม่เรียกเลยอีกตลอดไปทั้งเกมนี้
จะบ้าเหรอใครจะไปเล่นอย่างนั้นีได้
ต เลยกูต้องตัวแหละ
ที่แม่งโกงยิ่งหายในจีเลย
เอ้ยเนี่ยมันโกงอะมันคุมเต่าได้ไอ้เหี้ยคราวหลังไม่ให้มันทอย
เอาซะ
ทำให้เหรอ
กันไหมกันไหม
กันไหมเหรอ
เข้าไปเลยเข้าไปจริง
เข้าไปก็จบแล้วต้องกันยก
มึงเลย เออ ก็จะไปกลัวไอ้เหี้ยอะไรตาย
เอา กูตายเลยดิ
ทิ้งการ์ดสองใบ
ทิ้งไปเลย
เออเอาว่ะเฮ้ยหมดมือแล้วเหรอ
เออหมดแล้ว
เอาแล้วตอนนี้มันรอรับ damage
เฮ้ยตัวเก่งนะไซเบอร์ทูธมึงโดนแน่
ตี
ถอยมา
เมกาสล็อตโต
ไม่กันเหรออ๋อคอยก่อน เอาทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
ไอ้นนท์ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
พอไปเฮีย
กูท้อไปอีกกูไม่มีอะไรเลย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
จะเอายังไง
นอนกันเปล่า
เท่าไหร่ล่ะ
หกแต่มีพิษ
ไปมา
ปุ้ง
มึงกับกูอ่ะ
ตายคู่
ไป
ไอ้เหี้ยนั้นไม่ตายอีกที
ไอ้นนท์จะตี
เอ้ยมึงเหลือกี่ตะกี่จี
จี้
จีจี
หนึ่งเหรอสองที่มันกักกูด้วยไอ้สัส
ถามไม่ตอบด้วย
อะไร
แต่มันยังมีไมบัคกูไม่กล้าลงการ์ดอะดิ
มึงก็ล่อซื้อมันไปก่อนสิมึงมีการตั้ง4ใบ
มันเก่งทุกตัว กูรับมือมันไม่ได้
มัน power 5เอง
ว่าถ้ามึงตี
แต่มันทอยสองลูกไง
มึงเชื่อมั่นปะล่ะ
เชื่อมันว่าเดมยูเกลไว้เอา
พูดอะไร
ตี
ไปสองลูก
ถอยตามสองลูก
ขอสักหนึ่งเลขเฮ้ยเลขที่อะไรก็ได้สักหนึ่งลูก
โอ้โห
ตีเป็นล้านไอ้สัส
ไอ้ มา
ปุ้ง
เฮ้ยมึงคิดดีๆมึงคิดดี
ปุ้ง ปุ้ง
เอา6บล็อก
ไอ้เหี้ย
ๆแย่แล้วว่ะ
ไอ้นนท์อ่ะภาวนาอย่างน้อยเลข1ก็คุ้มไม่ออก
กูเอาจี้มาทำอะไรเยอะแยะวะเนี่ยแย่แล้วว่ะกูต้องเปลี่ยนเกมนี้ละ
กูตี
ไม่รับ
เอ้ยไม่รับด้วย
ไม่รับแปลว่าบล็อกหรือไม่บล็อก
เชียเฮ้ยแย่แล้วว่ะเฮ้ยไม่นะเดส
ปล่อยมันตายไปเถอะ
ไปตายซะ
ทำไมอ่ะเลือดเหลือตั้ง2
เก็บไว้เลือดอะสำคัญเอ้ยกูลืมจั่วการ์ดตอนจบ turn
เหมือนกันแหละเล่นง่ายแล้วเวลาการ์ดบนมือแล้วอะ แต่อย่างเดียว
รออย่างเดียวเลยว่าเขาจะเอาอะไรมาขาย
เลขเข้ามาเลขเข้ามา
เฮียอย่าซื้อ
น่ารอทุกตัวเลย โอ้ยจบใจว่ะ
ไปไซเบอร์บันนี่
มันเท่แกวะ
เอาไหม
ทำลายตัวที่ damage มากกว่า5
อ๋อ
แต่ว่าบ้าข้างคือตีได้2ที
ไปยืมก่อนยืมก่อนยืม
ยานา
ยืมยืมยืม
ยาเดอ
วางไว้ตัวนี้แหละพลิกร่าง
ยืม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 
มันตีกูสองทีตายแล้วนะ
ไม่มันอาจจะมีแบบมอนที่แบบลงมาปุ๊บทำลายเป็นแผลด้วย
เออมันไม่มี
คูณก่อน
อะไรอ่ะ
ไซเบอร์คิตตี้
แม่งก็เท่อีกแล้ว เหี้ยเบื่อจริง
ลงสนามทำลายตัวที่5หรือน้อยกว่าลงมา
ไม่ถ้ามึงเอาอ่ะมึงไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์
เออเพราะว่าบ่อยนนว่าง
เออ จริง
แต่ถ้านนลงกับมึง
แต่เอาไหม
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่
ก็แตก
ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
คุ้ม
ไม่ใช่
เอ้ยมันไม่ให้ด้วยป่ะ
อะไรสั
ไอ้เหี้ยมันงงจังวะ
มึงลงมา มึงลงมาเลย
ไอตัวที่จะพลิกเกมเนี่ย
เออตึงตื้อดื้อ
Sheriff เหรอ
เออนี่มึงทำอะไรมึงขโมยกูไม่ได้แล้ว
Sheriff เป็นนักล่าแล้วก็ไม่สามารถเลือกก็คือตัวใหญ่แต่ดึง
ไม่สามารถดึงตัวเล็กได้
เล่นได้
เอาตัวเล็กรังแกเด็กไม่ได้แต่ว่าบ่อย
ตีทะลวง
หยดตัวใหญ่หมดเลย
ทะลวง
เพราะว่าไอตัวเทคตัวนั้นคือตัวใหญ่กว่า6อ่ะบล็อกไม่ได้
ไปทอยไหมเผื่อมึงได้จี้เพิ่ม
ทอยเต๋าแล้ว
ใช่
เอาสีอะไร
เปลี่ยนดูกันเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนดู
3
ยึดแม่ตีแรงโอ้โห
ที่เจ็ด
แต่ก็เข้า1อยู่ดี
เข้าหนึ่งเลยจ้ะร้องเหมือนเจ็บมาก
มันเป็นปัญหา
ไม่เป็น
เอ้ยมึงจ่ายก่อนมึงจ่ายก่อน
กูจ่าย3ฟื้นคืนชีพ
Monster Reborn
ไอ้โยก โอ้โห กูก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะเล่น
ลงสนามเสีย1ชีวิต
ตายปะเนี่ยตายดิ
กู ตายดิ กูรออยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะเล่น
ตอนแรกมันก็จะใช้คอมโบนี้แหละ
จะ กูจะใช้ combo นี้แล้วกู cycle ได้ตอนแรกกูลืมไปว่ามึงยังไม่ได้ใช้ไปที่สองในหัวกูแบบมึงใช้ไปแล้วไอ้เหี้ยคือไอเนี้ยมัน cycle มาใช้อีกรอบได้
อ๋อหยิบขึ้นมาใช้
แล้วกูก็ ค่อยซื้อไอ้เหี้ยเนี่ยคืน
ก็จิ้มอีกรอบนึงอ๋อก็คือหลุมนี้เพราะฉะนั้นแมตช์ที่1ไอ้นนท์ชนะ
เออ แต่กูเบอร์เองอันนี้
ไม่เป็นไรรอบที่2จูเนอร์กับไมค์ สับไหม
อ่ะตัดเปล่า
นี่ดูลิเขาต้องทำอย่างนี้6
อุ้ย
4 กูเล่นก่อน5ใบ
เอ้ยมันพิษ
เริ่มเกมเริ่มด้วยเบาๆก่อนเรียกเมกามอสมีพิษแล้วก็พ่ายแพ้ได้รับ2 Energy เอาไหม
เป็นครับแมวครับ
ผ่านครับ
เปิดได้เบาๆก่อน บุ๊กเวิร์ม
ตัวเฮี้ยนี่อีกแล้วเหรอ ทำอะไรได้มีพิษลงสนามเล่นการ์ดพลัง7หรือมากกว่าก็คือลากมอนมาอีกตัวหนึ่ง
ลงสนามนี่ เอาป่ะจ๊ะ
เฮ้ยมันจะมีมอนตัวใหญ่เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เอา มา
เอาไปเลย
แล้วก็ใช้ Mindbug Effect ก็คือลงสนามเล่นการ์ดที่มี
ลง
power 7 หรือมากกว่าจากมือของคุณได้1ตัวอัญเชิญกิกาซอ เอฟเฟกคือถ้าตายมึงเจ็บ1เลือดเลย
ตากูอยู่ใช่ไหม
ตามมึงอยู่ใช่เอฟเฟกไม่เป็นไร
The King
เฮ้ย
นี่แหละที่กูจะเอาลงมาก็คือ creature ตัวอื่นของกูตีไม่ได้ตัวนี้ตีได้ตัวเดียว
ถ้าอยู่บนสนามมาเหรอ
ใช่แล้วก็ตีได้ทอยเต๋าแล้วก็บ้าข้างเอาเปล่า
เฮ้ยคองไม่เอา
หาแล้วจ้ะได้จั่วด้วยปึ๊บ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 
ไปบุ๊กเวิร์มตี
เข้ามา
ติดพิษด้วย
เหลือสอง
ผ่านครับจั่วการ์ดให้ครบ5ใบ
ลงตัวนี้ คาเคน creature ทุกตัวที่พลัง8หรือมากกว่ามีซ่อนตัวเอาเปล่า
เฮ้ย8หรือมากกว่ามีซ่อนตัวและนั่นเป็นบ้าคลั่งแปลว่าตีได้2ทีเชี่ยกูต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันล่อซื้อกูให้กูใช้ไม้บักการที่มันบ้าคลั่งมันตีได้2ทีแล้วเป็นล่องหนมันโกงมากเลยนะเว้ย
ติดยังเออติด ต้องซื้อต้องซื้อ
เอาหรือเปล่าจ๊ะไม่บักใบสุดท้ายมันคุ้มพอหรือเปล่า
สองเลยนะเว้ย แต่ไม่งมีไอ้เมกาดากอนมาตุ้มตายเลย
โอ้ยเด็กกอบอยเฮีย ไม่เอา
เฮ้ยใจดีจังอ่ะเอาพาน
เรียกตัวนี้ ดาโกนิกถ้าลงได้2จี้
ไม่ให้
อันน่าเขาคิดไว้แล้วอันนี้ล่อซื้อ
เอาไป
ไม่กูอยากได้ที่รอก่อน
เอาเยี่ยเนี่ยตี
มีพิษใช่ไหม
มีพิษ
เอาตัวที่มึงกันเอาตัวนั่นแหละ
บล็อก
ตัวที่ขโมยมา
ตัวที่ขโมยมานั่นแหละ
จบเลยครับ
ใช้กระทืบ ไปนั้นไปมีพิษ
อุ้ย
พังเหรอ
พัง
พัง
พังพ่ายแพ้ได้รับ2จี้
พัง
พัง
พังคืออะไรวะ
โดนพังไงโดนทำลายโดนทำลายโดนทำลาย
อ๋อโอเค
แล้วก็ตีสองทีทอยเต่าด้วยสองรอบ
เอาทีแรกก่อน
จี้
เอาไป1จี้
สองจี้
ตรงนะกูรับ2ทีอยู่แล้วจ่าย1ล้างแค้นทำลาย creature คู่แข่ง1ตัวที่มีพลัง7หรือมากกว่า
เออ
ไปจ้ะ
คิงกูไปแล้ว
แล้วก็กิก้าซอตีพลัง 9ไม่ลักล่า
นักล่าปะ
เมล่าเมล่า
เมล่าก็เข้ามา
ผ่านครับ
จ่ายสาม เป็นซ่อนตัวสี่
ตาย
อ้าวจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
อะไรวะเพิ่งเดินมา
ไอ้กายเคี้ยเนี่ยมันขึ้นมาพอดีอ่ะจริงแล้วอ่ะถ้าใบนั้นไม่มาไอ้ตัวเนี้ยมันถือแต้มสูงกว่าเพราะว่ามาเลือดหรือหนึ่งกูเอาไอ้ตัวเคี้ยนี่ตีไปเรื่อยๆยังไงมามันก็ปล่อยเข้าไม่ก็บล็อกหรือถ้ามันฆ่าที่นี่ไอ้มาก็ตายอยู่ดีแต่ว่ามันมีไอ้การ์ดเนี้ยมาทำให้ตัวไอ้มามันตีฟรีเอ้ยเนี่ยกูยืนบล็อกมันได้สบายเลย
ใช่ เออ ใช่มันยืนบล็อกกูได้
แพ้แล้ว จบ คู่ชิงไอ้ไม้กับไอ้นนท์คู่ชิงครับวันนี้ไอ้หยกอ่ะไอ้ไม่ใช่ไอ้นนท์กับ
อาโยกันจะเนอร์
ไอ้นนท์กับไอ้ไม้
ต้องยืนที่สามด้วยป่ะ
ไม่ต้อง
กูเลือก10ได้ไหมคู่ชิงทั้งที
โอ้โหสัตว์เรื่องพวกนี้ไอ้เหี้ย
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
ตัดว่า
ตัดป่ะ
อุ้ย เวทใหม่
ไม่
ไหนเห็นบ่อยแล้ว
ดูดาชีชี
อ่ะ คนละใบ5 กับ 3
นี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างนึงครับก็คือแบบการได้เหมือนเดิม
ได้เพราะว่าทุกตายไงการมันรีใหม่อยู่แล้ว
เออนนท์เริ่มก่อน
ไอ้นนท์เล่นก่อน
อโป
เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยแก
จบเทิร์นเอาไหมเอาไหม
ไม่เอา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 
เฮ้ยใช้เลยดีกว่านะ
ที่นี่อีกแล้วเหรอ
บุ๊กเวิร์
กูไม่ชอบมันเลยอ่ะ
บุ๊กเวิร์มเอา
เอาเปล่า
กูไม่ชอบมันเลยอ่ะ
ไม่เอามันลากตัวใหญ่ลงนะ ต้องซื้อ
เอามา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 
รอซื้อรอซื้อ
ล่อซื้อไอ้เหี้ยเนี่ยเอาตัวอะไรลง
มาเดือดของเดือดของ
เฮ้ยเดอะคิง
โอ้โห
คิงคองมาแล้ว
เหี้ยเอา ซะแรงเลย ลงสนามได้รับ
ถ้าลงได้2 จี้
สองที่เออไป
ของ
ตี1ทีทอยถึงลูก
ไม่ไม่เออ
2 12
รับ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 
รับตาย
เจ็บ
ตีอีกทีหนึ่งไหม
ตีมันบ้าคลั่ง
ทอยเกิดอะไรจี้
เฮจี้ตี
ได้กิน
เอ้า
เห็นมึงหยิบแล้วอะ
กรรมการคนนี้ก็จวดแล้วนะ
จั่วได้ไหม
อืม ลงสนามซื้อการ์ดฟรีหนึ่งใบ
เอาไหม
เอาไปเลย
อ่ะหยิบไปใบหนึ่งไหม
อ่ะเปิดการ์ด
เฮ้ยกาชาเด็กกาชา
เออมันต้องงี้เหรอวะ
ว้าว
เปิดการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ใช้ความสามารถนั้นฟรีๆบิน
เปิด เปิดการ์ดที่มอบยู สัตว์นักล่า
แต่ว่าตีไม่ได้
สัตว์นักล่า
สัตว์นักล่า
สัตว์นักล่าคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นสัตว์นักล่า สัตว์นักล่าก็คือสัตว์นักล่า
เฮ้ยใบนี้ไม่เคยเห็น
อุ้ยแหลมโอ้โหแหลมแหลมอ่ะ
แม่ทำให้ตัวอ๋อทำให้ตัวที่มีเต๋าเป็น2เต๋า
เอา กี่ทุกตาเหรอ
ตานี้ดิ
ตาเดียวเปล่า
creature ของคุณ
เธอนี้
ทุกตัว turn นี้แต่เอาตัวนี้ตัวได้ตัวเดียว
ซุยซุย บึ้บ
เอารับ
ตี2 ทีอันนี้ทอน2แล้วทอน2ลูกครั้งที่1
บึ้บ
รับแข็งแกร่ง
12 รับตีทีหนึ่ง
กี้ให้หน่อยดิออกอู้ลุ่มหมัด
14ตี
ไม่คุ้มเท่าไหร่เลยกู
เอารับตาย
ตายไหมเฮ้ยเปิดนี้เผื่อมีของเล่นให้ไหม
เออว่ะ ลองดูแล้วกัน มาเอากองเนี้ยมา
ตัวการ์ดหนึ่งใบจากกองเลย
หยิบไปใบหนึ่ง
เฉย
มาเดี๋ยวดูก่อน
อ่ะ ตายทำลายห้าหรือมากกว่า
ของแรงของแรง
อะไรอ่ะ เอาไหม
ไม่เอาอ่ะ มันฆ่าของโก
ลาก่อนเนาะของ
เดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ
คุยกับการ์ดคุยกับการ์ด
เรียกเมตามอส จบเทิร์น
เมกามอส
เอาไหม
เอาไหม
ได้จีสองเลยนะจีที่ตายอ่ะ
มีพิษด้วยนะ
เอาก็ได้มาไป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  ตี
เฮ้ยก็ยังมึงขโมยกูไปกูต้องทำอะไรสักอย่าง
อ๋อโอเค เออว่ะ
มันทำอะไรเท่าไหร่นะ5ลงมา
เอ้ยห้าขึ้นห้าหรือน้อยกว่าใช่
แปล เอา5ลงมานี่
เออ
เอ้าตอนแรกนึกว่า5ขึ้นไปเฮียใครบอกกูว่า5ขึ้นไปวะแม่งก็จะลงมอสทำเฮียอะไรแล้ว
กูก็นึกว่าห้าขึ้นไป จูเนอร์มันห้าลงไป
อ้าวเหรอ
ห้าหรือน้อยกว่า
แม่งหลอกกูแล้วทำกูมัน
ใครบอกอ่ะ
ไม่รู้ไม่มึงก็กูแหละ
มึงพูดอยู่คนเดียว
ใครแม่งหลอกกูวะ
มึงเป็นคนอ่านผมพูดก่อนคือเขาแปลไทยมาดีแล้ว
ใช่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 
แปลมาดีมากๆ
เขาแปลมาดีแล้ว
แต่เพื่อนกูอ่านภาษาไทยไม่แตก
แปลว่าของกูฟรีจัดเลยอะตอนเนี้ยอ๋อมันตีไม่ได้เอาตีอะ
เอาไป
เอ๊ะตายหมด
ตายหมด
ได้รับ1จี้ถ้าตาย
ตีทีเปล่าตีทีเปล่า
เฮ้ยเต้ยทอยด้วยนี่
เออว่ะ
หนึ่งลูกก่อน
อันนี้ 1จี้
ได้จี้
อ่ะแล้วก็ตีอีก1
ตีไปตี ไปมีพิษ
อ่ะได้2 จี้
โอ้โหนี่มันนักเก็บจี้ชัด
อ่ะจบเธอละ
เกมที่สอง
อืม เนี่ยของอันนั้นคิง
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
อันนี้เดอะคิงนะเดอะคอง
เอออันนี้ของเอาป่ะ
เฮ้ยทำไมนี่มันเก่งยังไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อะไรนั้นไม่เห็นมีความสามารถเลยเลยนอกจากทอยเต่า
อันนั้นมันโกงไงมันคิงไง
แต่ว่ามันบอกว่ามันเลือด10มัน power 10แต่ว่ามันต้องใช้ตัวนี้ตีเท่านั้น
ต้องตีเออตีตัวเดียว
อ๋อ
กูจ่าย2ใช้จุ้มโจมตีทำลาย creature 1ตัว
อะไรนะ อะไรนะ
ซุ่มโจมตี
อะไรนะ จุ้มจบจี
จุ้มโจมตี
ที่ไม่ทำลายเลยอ่ะ
ลงสนามได้พลังชีวิตเพิ่ม1แต้ม
เอาไหม
และมีร่องซ่อนตัว
ไม่เอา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 
โอ้ยนนเลือด4แล้ว
ตัวเธอ
อ้าว
ตามตัว
เฮ้ยมันซ่อนกับกูเหรอ
เอาไหม
เอาป่ะ
ไม่เอาเอาทำเฮียอะไรอ่ะ
ผ่านแล้ว
เบบี้ดากอน
เอ้ยไม่ได้จั่ว
ก็จบ turn เนี่ย
อ๋อ เฮียนึกว่า
อะไร
มันมีพลังไงล่ะ
มึงใจร้ายจังจะไม่ให้กูเล่นเลยเนี่ย
ตีบล็อกไหม
ตี
บอกดิ
โอ้โหยังจะบล็อกอีก
ตาฉัน turn
ฮะ
<laughs> ชอบเออด้วยชอบ
ฮะ
อ่ะ
ชอบ
ไซเบอร์คิตตี้ทำลายห้าหรือน้อยกว่า
เอาไหม
ไม่เอาอะ
ตายไป
ไม่เอา
ตายไปดิ
ดื้อด้วยดื้อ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 
ดื้อซะด้วย อะไรวะเนี่ย
เอาเลือดเพิ่ม1เลือด
โอ
โอ้เลือ้ด 5แล้วไอ้นนท์
ย
ต้องทำอะไรสักอย่างว่ะ
โอ้มึงต้องเรียกมอนมาสักตัวหนึ่งก่อนตอนเนี้ย
มึงเรียกมอนเถอะเรียกมอน
เรียกทำไม
มึงจะเล่นอะไรมันมีแค่เรียกมอนกับตี
เฮ้ยเดี๋ยวมันขโมยกู
มึงต้องเรียกมอน
เอ้า
เอามือมึงมาเล่นตัวหนึ่ง
อะไร ขอเล่นในมือมึงหน่อยสักที
เฮ้ยเฮ้ยกูเอา
เอาทำเฮียอะไรเงี้ย
งั้นมึงมา
ส่งไปให้มันใบหนึ่งใบไหนก็ได้
เฮ้ยแม่งเก่งหมดเลยอะดิเฮ้ยคอมโบลับอ่ะก็ได้
อะไรอะ
เซาซีจังเอาไปเล่น
เล่นความสามารถลงสนามจากกองทิ้งซื้อการ์ดพลังได้ฟรี ปิ้ว
มึงได้แค่ใช้ความสามารถนะไม่ได้เกิดนะ
นะ
อันเนี้ยใช้ความสามารถเฉยๆแต่มันไม่ได้เกิด
เออใช่ใช่ใช่
กิกาซอ
กิกาซอร์
ถ้าตายไอ้ไม้เจ็บหนึ่ง
ไป โอ้โหเชี่ยเอ้ย
จบ
ตายไม้ ว่ากิกาซอมันเก่งนะเว้ยมันเป็น carry แล้วมันยืนกันได้ด้วย
เต่าตีไปเต่า
เห็นไหมมันตีได้นะ
สาม
อุ้ย
เป็น9
เก้ากันหรือเปล่า
ถ้าการไอ้ไม้ก็เจ็บหนึ่งอ่ะ
เออกูเจ็บหนึ่งแต่มึงก็ตายแค่นั้นแหละ
เอ้ยยากอ่ะ อ่ะเข้ามาเข้าเลือดเข้าเลือดเลือดตั้งเยอะกลัวอะไรวะ
เออ โอเคโอเค กูทำอะไรไม่ได้แล้วว่ะ
จริง
ตี
เออไอ้นนท์ตีเรื่อยๆก็ได้
อ่ะตายไป เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวนี้ตายเดี๋ยว
ตามไม้
ตีเดี๋ยวไปจบ
มึงจะทอยได้สามเลยทุกตาบ้าหรือเปล่า
จี้
เอากัน
แต่ก็ตายดิครับ
ชิบหายแล้วแม่ง มันมีของแรงอะดิ
มันมีอะไรวะ
มันมีล้างแค้นนะดิ
อ๋อ
<laughs> กูชิงซื้อแม่งก่อนเดียวนะ
ซื้อลูกไม่ได้เฮียเลยนะ
<laughs> กูซื้อไม่ให้มึงซื้อ
ไม่ได้เฮียเลยแต่ซื้อไม่กูซื้อ
จริงก็
เฮ้ยมันเหลือไพ่กี่ไพ่สี่เลยเหรอกูซื้อ
สี่ ซื้อไปเฉย
ไม่ให้มึงใช้ ตี
บอกเหรอ แต่กู ถ้าแพ้ได้
ได้จี้
จี้
มันเอาจี้ไปไหนอ่ะ
กูไม่รู้กูเอามาก่อน
เอาไหมตัวเนี้ย
ไม่เอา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 
เอาป่ะ
นี่นักแข่งมืออาชีพครับต้องดูหลุมฝั่งตรงข้าม
ดูหลุมดูหลุม
เอายังท่านั้นอะ
ท่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้พูดไปก่อนพูดไปก่อน
ไม่มี กูดูเล่นๆเฉยๆไม่มีอะไรอยากดู
พูดไปก่อน อ๋อทำเท่เหรอ
ทำเหมือนมี ตี
บล็อกได้จี้มาเพิ่มอีกใบตากู
พาลูกเต๋าอีกแล้วเหรอ
เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตี
เข้ามาเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แย่แล้ววะแย่แล้ววะ
เขาเดิมพันกับสิ่งนี้
ใช่คุณเอาไปกับลูกเต๋า
แต่ว่าจะรู้เต่ามาทำอะไรวะ
ไม่รู้กันกูทำอะไรไม่ได้นี่หว่า
อ้าวกูนึกว่ามีอะไร
เออมันยอม
ไม่ตากูใช่ไหม
เออตามมึง
อ่ะ
ไอ้เหี้ย Sheriff
เอาป่ะ
ไม่เอาเอาทำไมอ่ะ
บูลลี่มันไง
เฮ้ยน่าสนใจว่ะแต่ไม่เอาอ่ะ
มันเหลือไพ่ใบเดียวนะไอ้ไม้
เออคุณจะเอารอไปนั้นแหละ
ตามมึง
ตากูเหรอ
ครับ หรือกูเล่นแล้วกูไม่คิดเองวะ
เอฟเฟก ลงสนามทำลาย creature หนึ่งตัวที่มีพลัง5หรือมากกว่า ไปซะ Sheriff จบ turn
มนความหวังนั่งน้ำตาริน
ตี
เอ้ยไม่ลงเหรอ
ไม่ลง
เอาเต๋าดูซิเขาคาดหวังอะไรกับลูกเต๋าตัวนี้
ไอ้กูแพ้นี่หว่า
เออนี่
ถ้ากูได้สาม กูจะเอามาตี
อ๋อมึงนักล่ามันนักล่า
เออนักล่านักล่า หนึ่งเป็นห้า <laughs> ไอ้นนท์จัดให้เข้าไป
เอาปะเอาปะเข้าปะ
ฮะ
ตีมึงอะเอาเข้าปะ
บล็อกไหม
เชื่อมันเอากูหรอก
มันไม่มึงอะบล็อกไหมมัน power 5
ไม่มันเป็นนักล่ามันต้องเลือก
ไม่ก็กู
มันเลือกที่จะไม่เลือกก็ได้
เลือกที่จะไม่เลือกไง
มึงทำทำไมอ่ะ
ก็กูทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ย
อ่ะ เอากิกาซอ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ตาย อ่ะตามมึง
มันเหลือหนึ่งใบนี่
โอ้ย
กูไม่มีลงกูไม่ได้ลง
อ่ะกูลงกูลงกูลง
ตามมึงโอ้โหไม่ยื้อด้วยเหี้ย
เมกาโซลอสตัวเก่ง
อ๋ออยากเล่นตัวนี้ชอบ
จากแล้วตอนนี้
มึงชอบตัวนี้
มึงฆ่ากูด้วยใบนี้แล้วกันนะ
เอามึงมา
มึงใช้ไม้บังในสัตว์
เอ้ยไม่บัก โอ้
มันเฮี้ยตรงนี้แหละไอสัตว์มันลงไม่ได้
โอ้ย ไอ้ไม้เล่นเหลือหนึ่งไอ้ไม้ถือไม้คาดากอนไอ้นนท์มีไม้มาร์กหนึ่งอันไอ้ไม้มอนบอร์ดแล้ว
แล้ว อ๋อ
ก็เลยมาลงปุ๊บไอ้นนท์หยิบยิงไอ้ไม้ตายเลย
ว่ามันอมไว้ทำไมวะ
ก็กูลงไม่ได้ถ้ากูไม่อมกูก็ตายตั้งนานเลยสัตว์
จบเกมไอ้นนท์ชนะ
ทำอะไรไม่ได้อันตราย
จบด้วยเมกาดราก้อนอีกแล้วเหรอ
ก็มีประมาณนี้สำหรับ Mindbug King of Tokyo นะครับขอบคุณทางมินบุ๊กที่ส่งเกมนี้มาให้พวกเราเล่นกันนะครับก็ถ้าใช่ชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง STAYGO นะครับผมคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับมีปุ่ม Super Thanks สามารถ support พวกเราได้นะครับอยากเล่นเกมนี้เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผมก็จะมีลิงก์สามารถกดสั่งซื้อได้เลยการันตีแน่นอนว่าเป็นของแท้แน่นอนครับสนับสนุนให้ทุกคนซื้อเกมของแท้กันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
เมกาดราก้อน โกงกันนะ
โกงแต่ไม่น่าอยู่บนมือกูไปสุดท้าย
มันมาสุดท้ายเหรอ
ก็ตายอยู่ดี
มันกลัวมึงขโมยไงคือมันจะรอมึงใช้ให้หมดแล้วมันค่อยลง
อ๋อพยายามล่อซื้อแต่กูไม่ซื้อ
แต่มันไม่ซื้อไง
มันไม่มีการ์ดเฮียที่มึงน่าซื้อเลยกูบอกเลยบนมือกูอะ มีแต่การ์ดแบบเฮียอะไรไม่รู้แบบไอ้นักล่าเนี่ยติดไปเยอะ ได้สาระไอ้เฮีย
เจ๊ ทำไมถึงเอากล้วยไป